สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้นะคะพบกับคุณครูนุชนะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูนุชก็จะมาสอนเรื่องสระเอนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นะคะซึ่งวันนี้ครูนุชก็ให้เด็กๆได้เตรียมหนังสือเล่มแบบฝึกหัดสีเขียวนี้ไว้รอใช่ไหมคะงั้นเด็กๆ ก่อนที่จะเรียนกันนะคะครูนุชก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องของการสอนเรื่องนี้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูนุชเปิดให้ชมเลยค่ะ
เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
นะคะเด็กๆนะคะ คลิปเพลงนี้เป็นคลิปเพลงสระเอใช่ไหมคะให้เด็กๆได้รู้กันนะคะว่าสระเอนะคะใช้ยังไงนะคะครูนุชก็มีความรู้เรื่องสระเอให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆมาดูหน้าที่31นะคะเด็กๆเปิดหนังสือหน้า31ลูก สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ เด็กๆลองพูดสิคะเอ เอ ยาวใช่ไหมคะ ออกเสียง A จะออกเสียงยาวนะคะ วิธีเขียนสระเอให้เริ่มเขียนจากหัวก่อนนะลูกดูนะคะ นี่เลข1เห็นไหมลูก ลากหัวลงมาแล้วก็ตามลูกศรไปที่เลข2ขีดขึ้นข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นด้วยนะคะ สระเอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอนะคะ เช่นคำว่าเซ เห็นไหมคะลูก สระเอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นคือตัวซอโซ่อ่านว่าซอเอเซนะคะ ต่อไปนะคะคำสระเอบางคำมีพยัญชนะต้น2ตัวด้วยนะคะ เช่นคำว่าเปรเห็นไหมลูก พยัญชนะต้นคือปอปลากับลอลิงนะคะ สระเอจะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะอ่านว่าเปรปอลอเอเปรนะคะ ต่อไปคำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะ แต่มีตัวสะกดเช่น เมฆคำว่าเมฆจะมีสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะคือตัวมอม้านะคะ ส่วนคอระฆังคือตัวสะกดนะคะ เด็กๆแยกให้ถูกนะคะ จะอ่านว่ามอเอคอเมฆนะคะ และบางคำมีพยัญชนะต้น2ตัว และมีตัวสะกดด้วยเช่น เกรงคำนี้เด็กๆดูนะคะสระเอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นคือตัวกอไก่กับรอเรือนะคะ ส่วนตัวงองูสีแดงนี้คือตัวสะกดนะคะ เราจะอ่านสะกดว่ากอลอเองอเกรงนะคะ ดังนั้นจึงควรสังเกตให้เข้าใจด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้อ่านสะกดได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เด็กๆให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า32ลูก เปิดหน้า32นะคะ เด็กๆอ่านสะกดตามคุณครูได้เลยนะคะ เราจะมาเรียนอ่านสะกดคำสระเอกันนะคะ เด็กๆในหน้านี้คือให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระเอเด็กๆอ่านตามครูนะคะ เอ สะกดว่าจอเอเจ ต่อไปนะคะ เท สะกดว่าทอเอเท ไม่เอกเท ต่อไปนะคะ เปล สะกดว่า ปอลอเอ เปล เด็กๆดูให้ดีนะ เวลาสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าเมฆ สะกดว่า มอ เอ คอ เมฆ เต้น สะกดว่า ตอเอนอ เต้น ไม่โทเต้น นะคะอันนี้นะคะให้เด็กๆไปฝึกอ่านสะกดบ่อยๆนะคะคำที่มีสระเอเป็น นะคะ เป็นตัวสะกดนะคะเป็นตัวพยัญชนะ อยู่หน้าพยัญชนะนั่นเองนะคะสระเอจะอยู่หน้าพยัญชนะเสมอเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะสีฟ้า นี่คือ นี่คือตัวสระนั่นเองใช่ไหมลูกจะอยู่หน้าพยัญชนะต้นนะคะ นี้ใครเข้าใจแล้วเปิดหน้าที่33ลูก เปิดหน้า33นะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะลูก ข้อ2นะคะให้นักเรียนเขียนสระเอตามเส้นปะเด็กๆเขียนเลยค่ะ เขียนตามรอยเส้นปะได้เลยนะคะสระเอ วิธีการลากให้เขียนที่หัวก่อนใช่ไหมคะลูกแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะคะ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิด ดูข้อ3 ต่อลูก
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
ข้อ3นะคะ หน้า33เหมือนเดิมอยู่หน้าเดิมอยู่นะคะเด็กๆให้นักเรียนเติมสระเอและฝึกอ่านคำนะคะดูคำแรก รูปนี้รูปอะไรลูก ใครตอบได้
ทะเลค่ะ
ทะเล
เก่งมากลูกเติมสระเอลงไปนะคะ
ทะเล ทะเลค่ะ
อ่านว่าทะเลเขียนลงไปเลยลูกและอ่านด้วยนะ เขาให้เราฝึกอ่านคำได้เลยนะลูกเราก็อ่านว่าทะเลเลย คำต่อไป
นอนเป
นอนเปค่ะ
ค่ะ นอนเป
เก่งมากค่ะเติมสระเอลงไปอ่านว่านอนเปลนะคะ
ค่ะ
คำนี้ง่ายใหญ่เลยเติมสระเอลงไปอ่านว่า
จระเข้ค่ะ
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 จระเข้
จระเข้ค่ะ
คำนี้ลูกเติมสระเอลงไปอ่านว่าอะไรคะ
ของเล่นค่ะ
ขอเล่นค่ะ
ของเล่น
เล่นค่ะ
ดูคำนี้ลูกเขาทำอะไรอยู่เติมสระเอลงไปก็
เทน้ำค่ะ
เทน้ำค่ะ
คือคำว่าเทน้ำ
เทน้ำครับ
ต่อไปลูก
แดนโจ้
เกเรค่ะ
เขาแกล้งกันใช่ไหมลูกเขาแกล้งคนนี้เด็กคนนี้แกล้งคนนี้เติมสระเอลงไปก็คือคำว่าเกเร
ครับ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปลูก34หน้า34นะคะข้อ4ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง เด็กๆลองฝึกคิดสิคะว่าคำแรก
แล้วว่าเราเสร็จแล้ว
เขียนสระเอไว้ก่อนลูกสระเอคำแรกอ่านว่าอะไร
เอกครบ
สัระเอพยัญชนะต้นคือตัวออ่างตัวสะกดคือตัวกอไก่อ่านรวมกันว่า
อ โอ เอ อ
<laughs>
เอ อเอ
อเอ
ค่ะ
โอ้เก่งมากคนค่ะอ่านว่าเอกค่ะเก่งมากลูกอเอกอเอก
กอ
เขียนลงไปเลยค่ะลูก ต่อไปให้เด็กๆเขียนคำนี้เลยนะคะ พยัญ สระเอเขียนหน้าพยัญชนะต้นตัวนี้คือพยัญชนะต้นตัวนี้คือตัวอะไรลูก สอสา สอสาราตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ค่ะ สระสี่ค่ะ
สอ สอฤษีนะคะอ่านว่าสอเอสอเศษ
เอ
อ่านว่าเศษนะคะ
สอ สอเสครับ
สอเอสอเศษนะคะ ก็คือ เด็กๆเคยเห็นในวิชาคณิตใช่ไหมคะจะมีคำว่าเศษคำนี้อยู่ใช้ในคำว่าเศษส่วนนั่นเองนะคะเศษ ต่อไป เด็กๆเขียนสระเอข้างหน้าพยัญชนะต้นตัวนี้คือตัวออ่างใช่ไหมคะ ต่อไปตัวสะกดก็คือตัวงองู อ่านว่าอะไรคะ
อ เองอเองค่ะ
เก่งมากค่ะอ่านว่าอเองอเองนั่นเองนะคะ ต่อไปลูกคำนี้ เขียนสระเอลงไป ตัวนี้คือตัวตอเต่าอย่าลืมมีข้างบนตอเต่ามีไม้โทด้วยใช่ไหมคะวรรณยุกต์โท ตัวสะกดคือตัวนอหนู นะคะ นำคำเหล่านี้มารวมกันจะอ่านว่าอะไรเอ่ย
อเองอเต้นไม่โทเต้นเต้นค่ะ
อ่านว่าเต้นปรากฏว่าตอเอนอเตนไม่โทเต้นนะคะ
เต้นค่ะ
คำต่อไปลูก ใครเขียนรอครูแล้วตอบได้ไหมสระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นคือตัวรอเรือ
เล่นเล่น
รอเรือใช่ไหมคะตัวนี้เรือก็คือรอเรือมีไม้เอกอยู่บนรอเรือด้วย
แล้วยังทำได้
แล้วก็มีตัวสะกดคือตัวงองู
กองูค่ะ
ผสมคำรวมกันอ่านว่ารอเองอเล็งไม่เอก เร่ง
เล่นครับ
เอ็ดเลย
รอเองอเร่งไม่เอกเร่งเก่งมาก ต่อไปลูกคำสุดท้าย
สระเอลอลิงไม้เอกงอม้าค่ะ
สระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นก็คือตัวลอลิงตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีไม้เอกอยู่ด้านบนตัวลอลิงด้วยวรรณยุกต์คือไม้เอกอยู่บนลอลิงตัวมอม้านี่เรียกว่าตัวสะกดนะคะ
ใช่
ค่ะ
เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าเล่ม อ่านคำนี้ว่าเล่ม
เอม เต็มค่ะ
รอ
เก่งมากพีรพลอ่านว่าเล่มนะคะ
เอมาเล่ม
อ่ะใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วลูก แสดงว่าเด็กๆเนี่ยเริ่มมี
หนูเสร็จแล้วค่ะ
พัฒนาการนะคะในการ ใช้นะคะความคิดของตัวเองนะคะ ได้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราได้เรียนรู้จากคำกับรูปภาพแล้วมาสมคำกันแล้วนำมาอ่านได้ถูกต้องนะคะ
ที่มีเลขแปด
เขียนถูกต้องอ่านถูกต้องก็แสดงว่าเด็กๆเนี่ย เก่งแล้วนะคะ
แล้ว
อ่านได้แล้วอ่ะทีนี้เด็กๆเปิดหน้าอ่ะยังอยู่หน้าเดิมอยู่ลูกข้อ5
แคปแค่คำเดียวแก๊ป
ข้อ 5ให้นักเรียนนะคะ
แก๊ป ก็ได้ แก๊ป
เขียนคำสระเอจากภาพแล้วฝึกอ่านลูกอ่ะคำแรกคำนี้
กอไก่
รูปนี้คืออะไรคะเด็กๆคือรูปอะไรเอ่ย อ่ะใครเขียนเปได้บ้างใครเขียนเปได้ มีตัวอะไรบ้าง มีตัวสระเอใช่ไหมคะเป็นสระนะคะแล้วมีพยัญชนะต้นก็คือตัวปอปากับตัวลอลิง
คอยกอเป มาเลย ก็ได้แล้วไงดูในกระเป๋ามันจะ
อ่านว่าปอลอเอเปนะคะ
เลย
อ่ะต่อไป
แล้ว
ที่มีเลขหลายๆตัวนี้
อยู่
เลข
ก็คือคำว่าเลข นะคะลอเอขอเลขนะคะ
และขอไข่ค่ะ
พยัญชนะต้นคือตัวลอลิงนะคะสระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นลอลิงตัวขอไข่คือตัวสะกดลอเอขอเลข อ่ะตัวนี้ตัวอะไรลูก
ค่ะมี
อ่ะตัวเม่น อ่ะก็คือสระเอ อยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นตัวมอม้า นอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมลูก
ป้าไป เอกนอนหนูค่ะ
มีไหมวรรณยุกต์ไม้เอกอยู่ข้างบนมอม้าเวลาเราจะสะกดเราต้องสะกดว่า มอเอนอเมนไม่เอกเม่น
คุณครูนุช ใช่
อ่ะรูปนี้
บอกว่า
รูปอะไรคะ
นุช
อะไรเอ่ยเค้กใช่ไหม
มาบ้านแม่ มา
อ่ะเด็กๆเขียนคำว่าเค้กนะคะ
ว่า
อ่ะสระเออยู่เป็น พยางค์แรกใช่ไหมคะต่อไปคอควาย คือพยัญชนะต้น นะคะ กอไก่คือตัวสะกด
เกมอยู่อ่ะ
เราจะสะกดว่าคอเอกอเค้กไม่โท
ใครเล่น ใครเล่น มันไหม
ไม่โทเค้กใช่ไหมคะ
ตอนนี้เอ็นอัปเดตอยู่
อ่ะรูปสุดท้ายใครรู้เอ่ย ใครรู้ว่ารูปนี้คือรูปอะไรที่มี
ต้นไม้ค่ะ
สระเอนะคะที่มีคำสระเออยู่
ต้นไม้ค่ะต้นไม้
ไม่ใช่ต้นไม้มันไม่มีสระเอนะคะ ต้นไม้จะเป็น
เก็บ
สระไอไม้มลาย
แป้งครับ
ไม่ใช่ อ่ะคิดนานไหม
เก่งครับตะกร้าค่ะตะกร้า
อ่ะ <laughs> ตะกร้าก็ไม่ใช่ไม่เห็นมีสระเอเลยค่ะว่าตะกร้า อ่ะคุณนุชเฉลยแล้วกัน
ค่ะเก็บค่ะ
อะไรนะลูก
เก่งค่ะ
โอ้โหเยี่ยมยอด เข่งนั่นเองเก่งมากเพราะคำว่าเข่งจะ
เก่งค่ะ
เพราะว่า
มีตัวอะไรอยู่
ไอ้โค้ชเข่งมา
จะมีสระเอสระเออยู่ใช่ไหมลูก
ตั้งนาน
แสดงว่าคำนี้คือคำว่าเข่งนั่นเอง
น้ำมูลลบตั้งนานแล้ว
อ่ะ ขอไข่คือพยัญชนะต้นนะคะ งองูคือตัวสะกดเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าขอเองอเข่งไม่เอกเข่ง เห็นไหมคะเด็กๆว่า ภาษาไทยเนี่ย ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกใช้ความคิดนะคะใช้ฝึกใช้สมองด้วยนะคะให้เราได้เรียนรู้ได้มองดูรูปภาพต่างๆนะคะให้เราฝึก ดูแล้วก็อ่านเขียนได้ทุกรูปแบบเลยนะคะอ่ะใครเสร็จแล้วยกมือ เดี๋ยวเรามาหน้าที่54เลยนะคะ54ลูกหน้า34อ่ะหน้า35ลูก อันนี้34อ่ะเสร็จแล้วเราไปหน้า35นะคะ อ่ะเด็กๆข้อ6ให้นักเรียนคัดตามเส้นประนะลูกอ่ะเด็กๆคัดเลยคำแรกอ่านว่าอะไรใครอ่านได้ ใครอ่านคำนี้ได้เอ่ย สะกดเร็วทอเอเพ
เพดานครับ
ดออานอดานอ่านว่า
เพดาน
เก่งมากอ่ะ
เพดาน โอ
เด็กๆคัดตามรอยเส้นประเลยนะให้ตรงรอยนะคะ ให้ตามรอยนะคะเด็กๆจะได้เขียนลายมือสวย
คุณครูน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปคำนี้ใครอ่านได้ ใครอ่านได้เอ่ย
เก่งครับ
อ่ะอ่านว่ากางเกงนะคะสะกดว่า
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
กออางอกางกอเองอเกงเด็กๆจะสังเกตว่า คำเหล่านี้จะมีสระเอ
การเกมค่ะ
นะคะ อยู่ด้วย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะคำนี้
เสร็จแล้วครับ
อ่านว่าเส้นอะไรอะไรลูกอะไรเส้นเส้น
เขียนเป็นค่ะ
ขีดเส้นค่ะ
ขออีดอขีดลูก
ขีดเส้น
ขีดเส้นอ่ะเขียนลงไป ขออีดอขีดสอเอสระเอเห็นไหมลูก สระเออยู่หน้าสอเสือพยัญชนะต้นคือสอเสือนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ สอเอนอเส้นไม่โทเส้นอ่านว่าขีดเส้น อ่ะคำสุดท้ายและเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไร
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมค่ะ เล่นเกม
อ่ะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะตามรอยเส้นปะนะคะให้ถูกต้องสวยงาม เล่นเกมสะกดว่ารอเอนอเลนไม่เอกเล่น กอเอมอเกมคำนี้จะมีสระเอสองคำเลยใช่ไหมคะ ทั้งคำว่าเล่นทั้งคำว่าเกมเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆดูข้อ7ข้อ7ให้นักเรียนแต่งประโยคคำที่มีสระเอมาหนึ่งประโยค เด็กๆแต่งได้ไหมคำที่มีสระเอ
ไม่ได้ค่ะหนูแต่งไม่เป็น
แต่งไม่เป็นเดี๋ยวคุณนุชยกตัวอย่างคำที่มีสระเอให้ง่ายๆเลยนะนี่ อ่านว่าอะไรลูก
นอนนอนเปค่ะ
น้องนอนเปเห็นไหมคำที่มีสระเออยู่ด้วยก็คือคำว่าเป เด็กๆเขียนลงไปเลยลูก
ฉันชอบเล่นเกมครับ
ได้ค่ะถูกต้องได้ค่ะขอกี้ใครที่บอกครูมาเด็กๆแต่งเองก็ได้นะ
ไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
เด็กๆไม่ต้อง เขียนตามครูก็ได้นะที่เด็กๆคิดเองนะถ้าใครคิดเองได้คำที่มีสระเอเด็กๆก็มาแต่งประโยคได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
คำที่เราเรียนไปแล้วเด็กๆสามารถเอานำมาแต่งประโยคได้หมดเลยนะ ถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆดูข้อสุดท้ายนะคะ เราจะมาสรุปกันแล้วนะคะหน้านี้ หน้า35นะคะให้นักเรียน ข้อที่8ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอ สระเอเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวลูกเอ
เสียงยาวค่ะ
เสียงยาว เขียนลงไปเลยนะคะ
เสียงยาวครับ
เขียนคำว่ายาวลงไป
เสียงยาวครับ
เขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะลูกข้างหน้าหรือข้างหลังหรือข้างบนข้างล่าง
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้าครับ
เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอเลยนะคะ ใครเสร็จแล้ว เดี๋ยวหมดชั่วโมงนี้เดี๋ยวครูนุชขออนุญาตนะคะให้เด็กๆนะคะ ที่เรียนออนไลน์อยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชูผลงานให้ครูนุชได้เก็บ ถ่ายรูปนะคะเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเอามาโชว์นะคะว่าเด็กๆได้เข้าเรียนออนไลน์กันนะคะในชั่วโมงภาษาไทยของครูนุชนะคะได้ทำงานกันได้ ทันเวลาตรงเวลาด้วยแล้วก็เสร็จถูกต้องด้วยนะคะไหนใครพร้อมแล้วที่จะโชว์ให้คุณนุชดูคุณนุชจะได้ปิดหน้าจอตรงนี้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ หนูค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วโชว์ไว้เลยลูกโชว์เลยนะคะ
แล้วค่ะแล้ว ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆไม่เชื่อดูได้
ยิ้มยิ้มด้วยลูก อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณนุชก็ มีเรื่องสระเอมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราไว้พบกันนะคะเด็กๆสำหรับของครูนุชก็ถ้าเรียนกับครูนุชจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกครั้งเลยนะคะถ้าครูนุชจะสอนให้เด็กๆเตรียมเล่มนี้ไว้นะ แล้วพบกันชั่วโมงหน้าให้เด็กๆเตรียมเล่มนี้ไว้รอครูนะคะ แล้วพบกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
บายค่ะ